อย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่า Roblox เนี่ยมักจะมีกฎนะครับในการสร้างเกมอยู่นะครับอย่างเช่น ห้ามสร้างเกมโป๊เปลือย ห้ามสร้างเกมที่ไปในเชิงแบบว่าพนันภายในเกมอย่างเงี้ยเป็นต้น หลายคนทราบดีครับว่า Roblox เนี่ยแกยึดกฎเนี้ยมานานมากนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ว่าขัดต่อกฎ Roblox มากนะครับ แต่ว่า Roblox เนี่ยเหมือนเตรียมนะครับจะอนุญาตนะเกมเหล่านี้ครับเข้ามาใน Roblox ซึ่งเกมเหล่านี้ครับเป็นประเภทเกมที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะตกใจมากครับที่ Roblox เนี่ยอนุญาตมาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้คลิปวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามีประเภทเกมไหนบ้างนะครับที่ Roblox เนี่ยเตรียมนะครับจะอนุญาตนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะครับ มากดไลค์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการใช้ผลทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับมาจาก Twitter อย่าง Boxy News เจ้าเดิมนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องครับนี่เลยบอกว่า Roblox เนี่ยเตรียมนะครับ จะเปิดโอกาสให้หลายคนเนี่ยทำการสร้างเกมครับ เนื้อหาเหล่านี้ครับ โดยผ่านครับ Age Guideline ต้องย้ำว่า Age Guideline เนี่ยมันเป็นตัวของการจัดเรทอายุภายในเกมนะครับ ซึ่งนี่ผมเปิดเกม Blox Fruits ให้ดูนะคุณผู้ชมครับ Blox Fruits ตรงข้างล่างนี้ครับ นี่แถบสีดำนี้ มันจะเป็น Age Guideline นะครับ ที่เขาบอกว่าอายุเนี่ย9บวกขึ้นไปครับเล่นได้ เนื้อหามีความรุนแรงสูง มีเลือดบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้เป็นต้น ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยใช้ครับเพื่อจัดเรทอายุนะครับว่าใครเข้าได้บ้าง โดย Roblox เนี่ยครับเตรียมนะครับจะเพิ่มนะครับ4อย่างนี้เข้ามาในเกม อย่างแรกครับคำหยาบคาย อย่างที่2ครับ romantic theme dating อย่างที่3ครับ gambling การพนัน อย่างสุดท้ายครับการเอ่ยถึงแอลกอฮอล์หรือการใช้แอลกอฮอล์นะครับภายในเกม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาจากทาง Twitter ของ Roblox Tracker ด้วย ต้องบอกว่า 4 อย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ Roblox Tracker นะครับไปเจอนะครับในไฟล์ Roblox ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับกับการประกาศอัปเดตของ Roblox โดยตรงนะคุณผู้ชมครับ เป็นเพียงแค่ไฟล์ครับที่อยู่ในตัวของ Roblox เฉยๆ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้อาจจะมาครับที่หลังหรืออาจจะไม่ได้มาก็ได้นะคุณผู้ชม ซึ่ง 4 อย่างนี้ครับต้องขอพูดทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือคำหยาบคาย อันเนี้ยถือว่าไม่ใหม่นะครับ เนื่องจากว่า Roblox เนี่ยเคยประกาศไปว่าอาจจะมีการเพิ่มนะครับหรืออนุญาตนะครับคำหยาบคายบางคำภายในเกม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ประกาศแต่นู่นนะครับ งาน RDC 2022 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ใหม่มาก อย่างที่2ครับ Romantic Theme Dating ตรงเนี้ยหลายคนจะสับสนหน่อยหนึ่งเพราะว่า Romantic Theme Dating เนี่ย Roblox แกห้ามเดทไม่ใช่เหรอ ห้าม Oder ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันสับสนอยู่นะครับสำหรับผมเนี่ย แต่เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเกมที่มีเนื้อหาครับความรักภายในเกม หรือมีการเดทภายในเกมเนี่ยครับถือว่าไม่ผิดกฎ Roblox แต่ในที่นี้ครับต้องเตือนว่าไม่เกี่ยวข้องกับเกมคอนโดแน่ๆนะครับที่มีอะไรกันนะคุณผู้ชมครับ อันนั้นนะไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้แค่โรแมนติกเฉยๆนะครับ ไม่มีแบบว่าอะไรที่เกินเลยมากนะครับ ต่อไปครับ gambling ครับหรือการพนัน อันนี้ครับจะเกี่ยวข้องกับการพนันภายในเกม เขาบอกว่านี่ข้างล่างนี้ เพื่อให้เคลียร์นะครับ gambling เนี่ยคือหมายถึงแค่ว่าเป็นการจำลองนะครับการพนันไม่ใช่การพนันจริงๆนอก Roblox ต้องเตือนว่าอย่าเข้าใจผิดนะคุณผู้ชม แค่จำลองนะครับภายในเกมเฉยๆอันนี้มันเคยมีบางเกมที่ใช้ฉากนะครับเป็นคาสิโนอยู่ อย่างเช่นเกม Jailbreak หรือเกม Mad City ที่มีฉากหลังครับ มีคาสิโนครับภายในเกม แต่ว่าไม่ได้มีการที่พนันภายในเกมนะครับ แค่มีการใช้ฉากครับเป็นคาสิโนเฉยๆซึ่งตรงเนี้ยน่าจะไม่ถือว่า gambling หรอกครับ แต่ว่า gambling ที่นี้เขาหมายถึงว่าจำลองการพนัน ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเกมพนันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับใน Roblox ที่สร้างอยู่ตอนนี้ หรือมันเคยมีหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอนะ กับเกมประเภทนี้นะครับ อย่างสุดท้ายครับ แอลกอฮอล์ครับ reference หรือการใช้งานนะครับ อันเนี้ยคือไม่ชัวร์ว่า Roblox เนี่ยเขาหมายถึงอะไรกันแน่นะ เพราะว่าบางเกมมันก็มีนะครับแอลกอฮอล์ภายในเกม คือมันจะมีในฐานะที่เป็นเกมไม่ค่อยดังครับหรือไม่ก็เป็นเกมเงียบๆส่วนใหญ่ครับมันจะมาในชื่อที่ไม่ชัดเจนมาก อาจจะคล้ายคลึงครับหรืออาจจะเหมือนแต่ไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์จริงๆหรืออาจจะสื่อถึงแอลกอฮอล์ก็ได้ครับ แต่ว่าหลายคนไม่ทราบว่ามันคือแอลกอฮอล์ภายในเกม เพราะมันไม่ได้บอกไงส่วนใหญ่นะ <laughs> ไม่ได้บอกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น 4 ประเภทเกมที่หลายคนก็น่าจะอึ้งเหมือนกันนะครับ ที่ Roblox เนี่ยอนุญาต ถามว่ามันจะมีผลอย่างไรกับ Roblox ประเด็นเลยคือ 4 ประเภทเกมเนี่ยครับอาจจะโดนจัดเรทอายุครับที่สูงกว่าปกติ เนื่องจากทาง Roblox เนี่ยสูงสุดคือ 13 บวกขึ้นไปนะครับ อันนี้9บวก ผมไม่ชัวร์ว่าเกมไหน 13 บวกขึ้นนะคุณผู้ชมหาไม่เจอนะครับใน Roblox ตอนนี้ ซึ่งเดาว่า 4 ประเภทเกมนี้ครับ น่าจะขึ้นเรทนะครับ 15 บวกขึ้นไปไม่ก็ 17 บวก เนื่องจากเนื้อหาหลายอย่างครับที่มันเกินเด็กกับคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นแอลกอฮอล์กับพนัน อันเนี้ยก็เกินเด็กแต่ละต้อง 17 บวกขึ้นเท่านั้น คือไม่ 18 บวกเพราะว่า 18 บวกเนี่ยมันจะมีเรื่องโป๊เปลือยด้วย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ Roblox เลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พวกนี้เลย เพราะมันไม่ได้มีการอนุญาตนะครับ map ที่เป็นแนวคอนโดนะครับในประเภทเกมเหล่านี้ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมครับ จึงถือว่าไม่ 18 บวกแต่ว่ามันก็มีผลนะครับ เนื่องจากว่าคนที่ 17 บวกเนี่ยใน Roblox เนี่ยมันอาจจะมีไม่เยอะ คือมันก็ดีอะครับ เพราะหลายคนเคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ครั้งก่อนนะครับที่เฮ้ย Roblox ควรสร้างเกมที่มีการจำกัดเรทอายุเนี่ยประมาณ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งสุดท้ายครับเหมือนจะจริงครับ ไม่น่าเชื่อมากว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 18 บวกนะครับ แต่เป็นเพียงแค่ 17 บวกขึ้นไปนะครับ มากสุดนะครับตอนนี้ ไม่ชัวร์ว่าทั้งหมด 4 อย่างนี้เนี่ยจะมาตอนไหนนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะสักพักหนึ่งเนื่องจากว่าหลายอย่างใน Roblox Tracker ที่ประกาศมาเนี่ย มันจะมาช้าครับ มันจะไม่ได้มาไวนะ ซึ่งก็เตือนว่าใครดูคลิปนี้เนี่ย อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับและรีบทำเกมเหล่านี้นะครับ เพราะคุณเนี่ยอาจจะโดนเตือนได้นะครับ เนื่องจาก Roblox เนี่ยยังไม่ได้อนุญาตนะครับให้ทำเกมเหล่านี้นะคุณผู้ชมครับ เป็นเพียงแค่การที่จัดเตรียมเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์นะครับในตัวของ โปรแกรม Roblox ไม่ใช่ตัวสิ่งที่ Roblox เนี่ยปล่อยมาแล้วนะครับ เตือนว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับกับสิ่งเหล่านี้นะรอไปก่อนรอดูว่าจะจริงหรือไม่นะครับ ต้องคอยรอดูครับประกาศอีกทีหนึ่งครับจากทาง Roblox นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับ age guideline ระดับสูงนะครับ ที่ต้องใช้ว่า ระดับผู้ใหญ่อะคุณผู้ชมครับกับสิ่งเหล่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องถามคนดูครับว่าคิดยังไงกันนะครับกับการที่ Roblox เนี่ย จะอนุญาตนะครับเกมประเภทเหล่านี้นะครับทั้งเกมเดทเกมพนัน เกมที่มีแอลกอฮอล์อย่างนี้เป็นต้นไอ้คำหยาบเนี่ยไม่อยากพูดถึงเยอะเนื่องจากว่ามัน basic แต่ใน Roblox นะคุณผู้ชม อยากรู้ครับว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงกันนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม